สวัสดีค่ะแฟนเพจฮานอยคิดเล่นๆเป็นแนวทางนะคะ วันนี้วันที่ 11 นะคะวันที่ 11 กุมภาพันธ์ฮานอยของแอดปังมากเลยนะคะวิ่งรูดเข้าหมดเลยนะคะทั้ง3นอยเจาะให้แตก3นอยเลยนะคะ เจาะให้แตก3นอยเลยนะคะ เดี๋ยว เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ใครรวยบ้างนะคะ ถ้าตามสูตรของแอดค่อนข้างจะแม่นนะคะตัวเด่นวิ่งรูดไม่ค่อยผิดหวังนะคะ วันนี้แอดเจาะให้ตรงๆ3นอยเลยนะคะ วันนี้เจาะตรงๆ3นอยเดินดีมาหลายวันแล้วนะคะคนที่ติดตามแอดอยู่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันที่12เดือน2นะคะวันที่12เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าตามสูตรของแอดนะคะ นี่คือตารางรวยก่อนนะคะตารางรวยเอาไปวินเองได้นะคะถ้าใครไม่อยากจะเอาตามตัวที่แอดวินให้นะคะ เดี๋ยวสีน้ำเงิน เดี๋ยวสักครู่นะคะ5 2 1เลข5นะคะ4 3 0 7 8 9นะคะ นี่คือตารางรวยของวันที่12นะคะถ้าตามสูตรของแอดนะคะตามสูตรของแอดที่แอดจะเอามาวินนะคะ ก็เลือกเอาตัวละ1บรรทัดละ1ตัวนะคะ ส่วนตัวเด่นวิ่งรูดไม่ผิดหวังของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะตัวเด่นวิ่งรูดไม่ผิดหวังนะคะ พรุ่งนี้คือ9กับ5นะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดของแอดอย่าลืมเอาไปจับคู่กับของอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ไปจับคู่กับตัวเด่นของอาจารย์ท่านอื่นนะคะแล้วก็จะได้ตัวที่มัน แม่นๆนะคะ มันจะแม่นเน้นความแม่นเข้าไปอีกนะคะตัวเด่นวิ่งรูดของแอดไปจับคู่กับของอาจารย์ท่านอื่นที่แม่นๆนะคะ ของแอดก็แม่นอยู่แล้วก็เอาไปจับคู่อีกจะได้เพิ่มความแม่นเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวส่วนชุด8ชุดของแอด ชุดสวยงามที่แอดจะจัดให้นะคะก็มีตามนี้นะคะ90 91 93 96นะคะ ทำไมวันนี้มันห้อยๆจังเลยเดี๋ยวนะคะ มาดึกสงสัยจะง่วงนอนนะคะ90 91 93 96นี่มันเป็นสูตรของแอดนะคะบางทีในตารางนี้อาจจะเพี้ยนนิดๆนะคะแต่ก็เป็นสูตรของแอดเองนะคะแอดก็จะมีตัวเลขของแอดที่เป็นสูตรของแอดนะคะแอดก็จะเอามาจับให้นะคะ บางทีในตารางมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะเหมือนกับ ที่แอดเคยบอกให้นะคะแต่แอดก็จะมาตามสูตรของแอดแล้วก็ค่อนข้างจะแม่นนะคะ สูตรนี้เรากำลังเดินดีอยู่นะคะตอนนี้นะคะ สูตรนี้กำลังเดินดีมากๆเดินดีสวยงามนะคะเข้ามาหลายวัน 4-5 วันแล้วนะคะติดๆกันเลย บางวัน2นอยนะคะบางวัน2นอยสำหรับ วันที่12กุมภาพันธ์นี้แอดเจาะแตกให้3นอยเลยนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดดีมากๆนะคะวิ่งรูดดีมากๆไม่ผิดหวังเลยนะคะ สำหรับฮานอยพิเศษ ปกติ VIP นะคะของแอดนี่คือ3นอยเลยนะคะแอดจะเน้นไปที่ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกตินะคะ เน้นไปที่ฮานอยปกติ ส่วนนอยอื่นๆก็มีเข้านะคะแต่แอดก็ไม่มั่นใจนะคะจริงๆแล้วคือสูตรนอยปกตินะคะ แต่เขาก็มาทั้ง3นอยเลยนะคะในแต่ละวัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆเป็นกำลังใจให้กันนะคะใครกดไลค์กดติดตามให้แอดขอให้รวยๆทุกวันปังๆทุกวันนะคะ ตัวเด่นตัวเด็ดตามนี้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆใครที่ติดตามแอดนะคะขอให้รวยๆปังๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ